วัสดีค่ะ Q Sunset Coffee Roaster นะคะ วันนี้จะมา unbox กล่อง Tea Bomber กันค่ะ อุปกรณ์ข้างในมีชื่อว่า Powder Sifter ตัวนี้เป็นตะแกรงร่อนผงกาแฟละเอียด จะช่วยให้การ brewing ของเพื่อนๆ มีความเสถียรและก็คงที่มากยิ่งขึ้น วัสดุของเขานะคะจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยค่ะ มาพร้อมกับทั้งหมดตะแกรง 5 ตัวค่ะ จะมีทั้งหมด 5 ขนาดนั่นเอง ก็จะมีตั้งแต่ 400 500 600 800 ไปจนถึง 1,000 ไมครอนค่ะ ตัววัสดุดีไซน์ที่คิวชอบนะคะ ส่วนตัวตัวรองเศษผงกาแฟเขาจะเป็นแม่เหล็ก เพื่อความสะดวกต่อการใช้งาน แล้วก็ใส่กาแฟไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานให้ดูกันนะคะ คิวก็บดกาแฟได้แล้วนะคะ 20 กรัม เดี๋ยวเรามาร่อนดูนะคะว่าเราจะเหลือกาแฟทั้งหมดกี่กรัมค่ะ นะคะ เราลองมาชั่งดูค่ะว่าเราจะได้ผงกาแฟทั้งหมดกี่กรัม เราจะใช้ตะแกรงอยู่ที่ 500 ไมครอนค่ะ ก็จะได้ประมาณ 19.5 กรัมค่ะ และส่วนที่เหลือก็จะเป็นเศษผงกาแฟละเอียดที่เราไม่ต้องการค่ะ เมื่อเราร่อนกาแฟแล้วนะคะ เราก็มาเปรียบเทียบให้ดูสองฝั่ง ฝั่งซ้ายจะใช้ตะแกรงอยู่ที่ 500 ไมครอนค่ะ ส่วนฝั่งขวาจะมีความละเอียดที่ต่ำกว่า 500 ไมครอน ฝั่งขวาคือฝั่งกาแฟที่ร่วงลงมาที่เราไม่ต้องการ ถ้าเรานำฝั่งขวาไปดริปด้วย จะทำให้เกิดโอกาส over extraction ก็คือความขมและความฝาดของกาแฟค่ะ นี่ค่ะ เราก็นำกาแฟที่ผ่านตัวกรองทางฝั่งซ้ายมาดริปกันนะคะ ก็จะทำให้กาแฟของเพื่อนๆนะคะ มีความคงที่แล้วก็เสถียรค่ะ ทำให้ทานกาแฟอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ flow rate น้ำที่ไหลมีความเสถียรและก็คงที่ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการ Unbox Tea Bomber ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ